สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องสเต็ปปะทะโต๊ะนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับเน้นๆเก้าทีมครับประจำวันอาทิตย์นะครับที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับวันนี้หลากหลายครับทั้งฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกในโซนยุโรปครับรวมถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียของเรานะครับก็เกมอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องมีครบนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับใครชอบช่องเราช่วยกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับส่วนถ้านอกเหนือจากนี้เนี่ยต้องการทีเด็ดมากกว่าเก้าทีมนะครับต้องการทีเด็ดเน้นๆแบบ vip ก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้นะครับตรงที่เราปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะครับเข้าไปร่วมกลุ่มเนี่ยมีทีเด็ดแจกมากมายรวมถึงมีเพื่อนร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับของรางวงรางวัลเพียบก็ฝากกันด้วยนะครับอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มนะครับส่วนวันนี้ครับก็ไม่เสียเวลานะครับไปดูกันที่เก้าคู่จัดไปนะครับข้อมูลหามาให้เน้นๆนะครับเพราะว่า FIFA Day ก็หลายคนอาจจะไม่อินแต่เราก็เอาเรื่องความแม่นยำความถูกต้องมาแลกเปลี่ยนนะครับเชื่อว่าก็น่าจะพาไปได้ค่าขนมค่ากาแฟเหมือนกันนะครับเอาคู่แรกครับ ไปที่เกมทางด้านอิตาลีเจอกับฝรั่งเศสครับเป็นบิ๊กแมตช์นะครับเตะเวลาตีสองสี่สิบห้าซึ่งก็แน่นอนคู่นี้ถือว่าสูสีแน่นอนนะครับเพราะว่าทางด้านฝรั่งเศสในช่วงหลังฟอร์ม drop นะที่แล้วได้แค่เสมอส่วนอิตาลีก็เล่นในบ้านได้เปรียบตรงจุดนี้นะครับซึ่งถ้าว่ากันในเรื่องเวลาเนี่ยคู่นี้ถือว่าเตะค่อนข้างดึกนะครับตีสองสี่สิบห้าแต่ก็ถือว่าความน่าสนใจอยู่ที่คุณภาพของทั้งสองทีมนะครับโดยถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ยทั้งคู่อยู่ในกลุ่มสองนะครับของลีก A นะครับเป็นนัดสุดท้ายละอิตาลีกับฝรั่งเศสเนี่ยเข้ารอบแล้วแน่นอนนะครับซึ่งอิตาลีเนี่ยก่อนแข่งเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งมีสิบสามแต้มส่วนฝรั่งเศสมีสิบแต้มดังนั้นเรื่องของตารางคะแนนอิตาลีดีกว่านะครับแต่ถ้าว่าเรื่องฟอร์มห้าเกมหลังสุดเนี่ย อิตาลีก็ดีกว่านะครับชนะถึงสี่เสมอเกมเดียวนะครับนัดที่แล้วเนี่ยสามารถชนะเบลเยียมได้ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นมีชนะอิสราเอล สี่หนึ่ง แล้วก็มีเสมอฝรั่งเสมอเบลเยียมนี่แหละ สองสอง นะครับส่วนฝรั่งเศสเนี่ยนัดที่แล้วได้แค่เสมอกับอิสราเอลแบบยิงไม่ได้นะน่าเสียดายมาก ศูนย์ศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นมีชนะเบลเยียม สองหนึ่ง แล้วก็มีนัดที่เซอร์ไพรส์อย่างการแพ้อิตาลีมาก่อนเกมแรก หนึ่งต่อสาม นะครับดังนั้นจริงๆคู่นี้เจอกันก็อิตาลีดูดีกว่านะครับช่วงหลังซึ่งฟอร์มโดยช่วงหลังต้องบอกอิตาลีก็เด็ดกว่านะครับแล้วยิ่งมาดู head to head ครับอย่างที่เมื่อกี้บอกเจอกันมาล่าสุดมาห้าครั้งนะครับฝรั่งเศสชนะไปสามอิตาลีชนะสองแต่ครั้งล่าสุดอิตาลีชนะได้ครับ สามหนึ่ง อย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับดังนั้น head to head ก็ใกล้เคียงกันแต่ฝรั่งเศสดีกว่าหน่อยซึ่งเกมนี้ถ้ามาดูความพร้อมครับ ทางด้านอิตาลีก็วันนี้ใช้ชุดเดิมจากนัดที่เล่นกับเบลเยียมนะครับประกอบไปด้วยตัวหลักครับอย่างกองหน้าเนี่ยเป็นทางมาเตโอเลเตกีนะครับจากอาตาลันตาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวรุกมีนิโคโลบาเรล่านะครับมีดาวิเดฟัตเตซี่มีทางด้านซันโดโตนาลีครับแล้วก็วิงแบ็กซ้ายเป็นดีมาโกแกนหลักส่วนใหญ่มาจากอินเตอร์มิลานนะครับวิงแบ็กขวาเป็นกามิอาโซกองหลังมีโบนโจโนมีบาสโตนี่แล้วก็ประตูเป็นนารูมานะครับส่วนทางฝั่งฝรั่งเศสครับการไม่มีเอ็มบัปเป้นี่ก็โอ้โหถึงขั้นแบบทำอะไรอิสราเอลไม่ได้ครับทางที่ตัวรุกเนี่ยมีเพียบแต่ก็ยังน่าใช้ชุดเดิมนะครับกองหน้าประกอบไปด้วยโคโลมูเอนนี่มีแบดลี่บาโคล่าไมเคิลโอลิเซ่นะครับกองกลางมีกองเต้มีไซเอ็นไซอีเอเมลี่แล้วก็มีทางด้านเอโดกามาวินกานะครับมีโกนาเต้มีอุปาเมกาโน่ครับแบ็คขวาคูนเด้แบ็คซ้ายเป็นเตโอนะครับแล้วก็ประตูเป็นไม้ไม่ยองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย อิตาลีดูแล้วค่อนข้างน่าจะปิดประตูแพ้ครับฟอร์มโดยช่วงหลังดีกว่าแล้วก็เรียกได้ว่าการได้เล่นในบ้านก็ได้เปรียบเยอะนะครับฝรั่งเศสต้องมาเยือนแต่ก็ตามคู่นี้เป็นบอลสามหน้านะครับดังนั้นใครได้ทัศนะทีเด็ดคู่นี้เนี่ยต้องกดคลิกลิงก์เข้ากลุ่มไปนะครับจะมีแจกเป็นทีเด็ดแบบ vip นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับอ่ะส่วนคู่ที่สองนะครับก็ ให้ไปดูนะครับเกมระหว่างทางด้านอิสราเอลเจอกับเบลเยียมครับคู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้าเหมือนกันนะครับก็เป็นสองทีมที่อยู่ร่วมกลุ่มกับฝรั่งเศสอิตาลีเมื่อสักครู่แหละนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสองทีมนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ได้เข้ารอบสุดท้ายแน่นอนแล้วนะครับ อาจจะต้องตกชั้นไปอยู่ลีก บี ด้วยนะครับซึ่งทางด้านสถานการณ์ของอิสราเอลเนี่ย หนักกว่านะครับปัจจุบันเนี่ยก็เป็นบ๊วยของกลุ่มนะครับเพิ่งมีแต้มเดียวส่วนทางด้านเบลเยียมเนี่ยอยู่อันดับที่สามมีสี่แต้มเบลเยียมเนี่ยยังมีลุ้นเพลย์ออฟนะครับส่วนทางด้านอิสราเอลมีโอกาสสูงที่จะตกรอบไปเลยนะครับเนื่องจากวันนี้บังคับต้องชนะนะครับตามสถานการณ์เนี่ยทางเบลเยียมเนี่ยดีกว่านะครับซึ่งถ้าดูฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับทางด้านเบลเยียมเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับนัดที่แล้วเนี่ยแพ้ ทางด้านอิตาลีมา ศูนย์หนึ่ง ก่อนหน้านั้นก็มีแพ้ทางด้านเบลทางด้านแพ้ฝรั่งเศสมาเนี่ย หนึ่งสอง นะครับเพราะนั้นเบลเยียมช่วงหลังเจอทั้งอิตาลีเจอฝรั่งเศสเนี่ยแพ้หมดนะครับส่วนทางฝั่งอิสราเอลครับ ห้าเกมหลังสุดเนี่ยเสมอได้เกมเดียวคือเกมที่แล้วนะครับที่มีแต้มกับฝรั่งเศสได้การเสมอ ศูนย์ศูนย์ ส่วนก่อนหน้านั้นสี่เกมแพ้รวดนะครับแพ้อิตาลี หนึ่งสี่ แพ้ฝรั่งเศส หนึ่งสี่ แพ้อิตาลีเกม หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้วก็มีแพ้เบลเยียม หนึ่งสาม นะครับเพราะฉะนั้นอิสราเอลช่วงนี้ฟอร์มหนักมากๆนะครับพอเวลาเจอทีมยักษ์ใหญ่ก็มักจะไม่รอดนะครับดังนั้นฟอร์มโดยช่วงหลังก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะแย่เหมือนกันแต่เบลเยียมดูดีกว่านะครับซึ่งคู่นี้ถ้าดู head to head เจอกันมาครับห้าครั้งหลังเนี่ย เบลเยียมชนะถึงห้าครั้งรวดเลยนะครับ สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เพราะนั้นเบลเยียมชนะหมดแล้วก็มักชนะขาดนะครับโดย ถ้าว่ากันด้วยเรื่องของความพร้อมนะครับเกมนี้เนี่ยก็คงเป็นอิสราเอลใช้ชุดเดิมๆนะครับจากนัดที่ยันฝรั่งเศสได้เกมนั้นเนี่ยเหนียวมากนะครับกองหน้ายังประกอบไปด้วยทางด้านชูเกมันนะครับกับทางด้านโซโลมอนนะครับไมเนอร์โซโลมอนอดีตตัวสเปอร์กองกลางมีอับดุลฟานี่ครับแล้วก็ด้านสามนะครับมีทางด้านชาโลโมมีทางด้านโกเบิร์กแล้วก็มีทางด้านนาชมีอัสนะครับประตูเป็นเปเลตนะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่างเบลเยียมครับก็คงต้องจัดเต็มลงนะครับเพราะว่าต้องชนะให้ได้เท่านั้นแล้วก็ไปลุ้นเรียกได้ว่าทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดต่อในลีก A นะครับกองหน้าเป็นลูกากูนะครับตัวรุกเนี่ยมีทางด้านโอเปนด้ามีตอสซานะครับกองกลางมีโอนาน่ามีทางด้านเอนเกลส์นะครับแนวรับมีเดบาสนะครับมีวาลฟาสแล้วก็ประตูเป็นโกเอนคอสติลนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทางด้านเบลเยียมของเทเดสโก้เนี่ยถ่ายเลือดใหม่แล้วก็เปลี่ยนทีมเยอะนะครับนักเตะอย่างเดบงเดบรอยนี่ก็ไม่มีละเชื่อว่าวันนี้เนี่ยก็คงต้องเน้นแล้วก็คงต้องการสามแต้มเพื่อที่จะการันตีว่าจะมีโอกาสเพย์ออฟและอยู่ในลีกสูงสุดลีก A ของเนชั่นลีกต่อนะครับดังนั้นวันนี้ตามเงื่อนไขครับเบลเยียมเหนือกว่า หนึ่งจุดห้า ผมมองว่าเบลเยียมชนะได้ครับแต่การต้องมาเยือนเนี่ยแล้วก็เล่นสนามกลางทำให้ไม่ได้เปรียบเยอะนะครับแล้วก็เต็มที่น่าจะได้เบียดชนะฟันธงเบลเยียมชนะ สองหนึ่ง นะครับแล้วสกอร์สูงเพราะว่าเชื่อว่าอิสราเอลน่าจะยิงได้แนวรับเบลเยียมไม่ดีคู่นี้เชียร์อิสราเอลครับน่าจะแพ้ไม่ขาดแล้วก็น่าจะยิงกันเยอะนะครับอ่ะนี่คืออิสราเอลกับเบลเยียมนะครับส่วนคู่ที่สามครับไปดูเกมระหว่างทางด้านอังกฤษครับเจอกับทางไอร์แลนด์นะครับคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับแน่นอนครับอังกฤษเนี่ยเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาเลยนะครับจากการที่บุกไปชนะกรีซมาก่อนนัดที่สอง สามศูนย์หลังจากเกมแรกแพ้มาก่อนนะครับทำให้ head to head เนี่ยพลิกกลับมาเหนือกว่ากรีซแล้วตอนนี้เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับซึ่งเจอไอร์แลนด์ที่ดูแลอังกฤษก็เป็นต่อพอสมควรนะครับถ้าว่าตามอันดับตารางคะแนนกลุ่มนี้เนี่ย ทางด้านอังกฤษเนี่ย ก็มีสิบสองแต้มนะครับเท่ากับกรีซส่วนไอร์แลนด์อยู่อันดับสามนะครับมีหกแต้มไอร์แลนด์ตอนนี้ก็แค่ประคองตัวให้ไปเพย์ออฟในการอยู่รอดในลีก B ต่อนะครับไม่ต้องตกชั้นไปลีก C ดังนั้นสถานการณ์ในตารางคะแนนอังกฤษดีกว่าเยอะซึ่งถ้าดูฟอร์มช่วงหลังเนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับอังกฤษก็ชนะถึงสี่มีแพ้เกมเดียวนัดที่ผ่านมาก็ชนะทางด้านกรีซมา สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะฟินแลนด์ สามหนึ่ง มีแค่เกมที่แพ้กรีซคาบ้าน หนึ่งสอง นั่นแหละที่แบบเบรกแตกแล้วก็ล็อกถล่มนะครับที่เหลือถือว่าเล่นได้ดีส่วนทางด้านไอร์แลนด์นะครับชนะแค่สองเกมแล้วก็แพ้เป็นส่วนใหญ่แพ้ถึงสามนะครับนัดที่แล้วเนี่ยชนะฟินแลนด์ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีแพ้ทางด้านกรีซ ศูนย์สอง เพราะฉะนั้นไอร์แลนด์พอเวลาเจอของใหญ่ก็ยังแพ้นะครับฟอร์มในภาพรวมอังกฤษดีกว่าซึ่งคู่นี้เนี่ยเจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านอังกฤษเนี่ยชนะสองแล้วก็เสมอสามแต่สองครั้งหลังสุดเนี่ยชนะรวดนะครับชนะ สามศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ นะครับซึ่งก็สถิติไม่นานด้วยปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบสี่ เดือนเก้าที่ผ่านมานี่เองนะครับเพราะฉะนั้นอังกฤษถือว่าเหนือกว่าไอร์แลนด์พอสมควรในช่วงหลังซึ่งเกมนี้ถ้ามาดูความพร้อมนะครับอังกฤษก็ชุดนี้เนี่ยอาจจะตัวขาดเยอะหน่อยไม่มีบูกาโยซาก้ากับเดคันไลท์สองตัวจากอาร์เซนอลส่วนแฮร์รี่เคนนี่เกมแรกไม่ได้ลงเนี่ยเกมนี้น่าจะได้ลงนะครับตัวรุกที่เหลือมีจูดเบลลิงแฮมมีแอนโทนีกอร์ดอนมีโนนี่มาดูเอเก้มีคอนเนอร์กาลาเกอร์แล้วก็มีเคอร์ติสโจนที่นัดที่แล้วเล่นดีนะครับแนวรับมีคอนซ่ามาร์คเกฮีพวกนี้แล้วก็แบ็คขวาไคลวอลเกอร์ประตูเป็นพิกฟอร์ดนะครับส่วนทางฝั่งไอร์แลนด์ครับก็เป็นพวกผู้เล่นระดับเกรดรองๆในพรีเมียร์ลีกนะครับ กองหน้าเนี่ยเป็นสโมดิกกับอีวานเฟอร์กูสันกองกลางมีจอห์นสตันมีทางด้านคัลเลนนะครับแนวรับมีทางด้านคอลลินส์แล้วก็มีแมตต์เดอร์ฮาร์ตี้ประตูเป็นเคเลเฮอร์ครับแต่เชื่อว่าเคเลเฮอร์วันนี้งานหนักแน่นอนต้องรับมืออังกฤษนะครับดังนั้นครับฟอร์มโดยภาพรวมอังกฤษดีกว่านะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเล่น <coughs> สบายๆ <coughs> ส่งท้ายกุนซืออย่างลีคาซี่ด้วยก่อนที่ทูเคิลจะเข้ามาคุมทีมในฟีฟ่าเดย์รอบหน้าวันนี้อังกฤษเล่นในเวมบลีย์น่าจะชนะได้ครับจากเงื่อนไข หนึ่งจุดเจ็ดห้า ดูแลอังกฤษชนะสองประตูได้ครับดีไม่ดีมีสามด้วยฟันธงอังกฤษชนะไอร์แลนด์ สามศูนย์ นะครับและสกอร์สูงและเชียร์อังกฤษเน้นๆประจำวันนี้ได้นะครับส่วนคู่ที่สี่ครับ ไปดูเกมระหว่างทางด้าน ออสเตรียนะครับของราล์ฟ รังนิกเจอกับสโลวีเนียนะครับเตะเวลาเที่ยงคืนตรงแน่นอนออสเตรียชั่วโมงนี้ดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็ทั้งคู่อยู่ในลีก B ตามสถานการณ์ในลีก B เนี่ยเป็นกลุ่มที่สามนะครับออสเตรียเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะได้ขึ้นชั้นไปในลีก A นะครับเพราะว่าเป็นจ่าฝูงของกลุ่มมีสิบแต้มส่วนสโลเวเนียมีเจ็ดแต้มนะครับดังนั้นออสเตรียได้เปรียบส่วนฟอร์มในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยออสเตรียชนะถึงสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง สามนัดหลังสุดชนะรวดนะครับชนะคาซักมา สองศูนย์ ชนะทางด้านนอร์เวย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็มีชนะคาซักอีกเกมหนึ่ง สี่ศูนย์ นะครับส่วนทางด้านสโลเวเนียเนี่ยมีเจ็ดแต้มชนะแค่สองเสมอหนึ่งแพ้ถึงสองนัดที่แล้วก็แพ้นอร์เวย์ หนึ่งสี่ คาบ้านเลยนะครับเพราะนั้นเวลาเจอทีมที่ผู้เล่นคุณภาพดีกว่าเนี่ยสโลเวเนียก็สู้ลำบากนะครับก่อนหน้านั้นก็มีแพ้นอร์เวย์ ศูนย์สาม เพราะนั้นฟอร์มโดยช่วงหลังออสเตรียดีกว่านะครับซึ่งคู่นี้พอเวลาดู head to head ครับเจอกันล่าสุดห้าครั้งอ่ะขออภัยเจอกันแค่สี่ครั้งนะออสเตรียชนะถึงสามแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับมีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ชนะออสเตรียชนะ หนึ่งศูนย์ ออสเตรียชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ออสเตรียชนะ สามศูนย์ เพราะนั้น head to head เนี่ยเป็นทางเจ้าถิ่นขี่กว่าเยอะนะครับซึ่งถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ย ออสเตรียคงใช้ชุดเดิมนะครับจากนัดที่บุกไปชนะคาซักนะครับกองหน้าเนี่ยเป็นเกกอลิชนะครับตัวรุกมีบอมการ์ดเนอร์มีทางด้านวิมเมอร์กองกลางเป็นคอลลาไลเมอร์จากบาเยิร์นนะครับมีทางด้านไซวาลนะครับแนวรับมีทางด้านเซฟานพอชนะครับแล้วก็ทางด้านประตูเป็นชาลาเกอร์นะครับส่วนทางฝั่ง สโลเวเนียนะครับก็ประกอบไปด้วยตัวกองหน้าครับยังเป็นเชสโก้นะครับกับทางด้าน วิสโปนิกนะครับกองกลางมีเอลสนิกนะครับมีทางด้านโซยาโนวิชนะครับแนวรับเนี่ยมีชาก้าบิโยซึ่งนัดที่แล้วเล่นไม่ดีนะครับรวมถึงประตูยังเป็นยานโอบลักแต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังเนี่ยความเหนียวแน่นของยานโอบลักเนี่ยก็น้อยลงไปเยอะนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยดูตามเงื่อนไขนะครับออสเตรียเหนือกว่าหนึ่งช่วงตัวดูแล้วสวยๆเลยครับยืนพื้นน่าจะชนะได้แล้วก็บอลของราล์ฟ รังนิกเน้น pressing เน้นเกมรุกน่าจะค่อยๆบดแล้วก็บุกต่อเนื่องเชื่อว่าน่าจะกดสโลเวเนียได้อย่างน้อยสองประตูขึ้นนะครับคู่นี้ฟันธงออสเตรียยิงได้สามเลยแต่อาจจะเสียหนึ่งเพราะว่ากองหน้าของสโลเวเนียอย่างเชสโกอย่างสโปล่าเนี่ยค่อนข้างคมดังนั้นคู่นี้เนี่ยให้เชียร์สกอร์สูงครับน่าจะยิงได้สองสองฝั่งแล้วก็น่าจะเป็นออสเตรียบุกชนะเออน่าจะเปิดบ้านชนะได้ สามหนึ่ง ให้เชียร์ที่ออสเตรียนะครับส่วนคู่ที่ห้าครับ เกมระหว่างทางด้านฟินแลนด์นะครับเจอกับกรีซนะครับคู่นี้เที่ยงคืนตรงเหมือนกันนะครับก็ถือว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มของฟินแลนด์เป็นรองนะครับแล้วก็กรีซดูดีกว่าถึงแม้นัดที่แล้วกรีซจะแพ้อังกฤษนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวร่วมกับไอร์แลนด์กับอังกฤษนะฮะซึ่งสถานการณ์ของฟินแลนด์เนี่ยปัจจุบันคือที่สี่นะครับบ๊วยบ๊วยแบบไม่มีแต้มเลยห้านัดมีศูนย์แต้มแพ้รวดเตรียมจะตกชั้นไปสู่ลีกสี่นะครับส่วนทางด้านกรีซเนี่ยอยู่อันดับสองมีสิบสองแต้มเท่าอังกฤษเพราะนั้นวันนี้เนี่ยต้องชนะเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะลุ้นยื้อต่อให้อังกฤษไม่ชนะแล้วก็เพื่อที่จะขึ้นชั้นไปลีก A ดังนั้นวันนี้กรีซสำคัญมากๆนะครับตามตารางคะแนนกรีซก็ดีกว่าฟินแลนด์ซึ่ง ถ้าว่ากันด้วยเรื่องฟอร์มห้าเกมหลังสุดเนี่ยฟินแลนด์ก็อย่างที่บอกแพ้รวดห้านัดนะครับเจอใครแม่งแพ้หมดแพ้ไอร์แลนด์ ศูนย์หนึ่ง แพ้อังกฤษ หนึ่งสาม แพ้ไอร์แลนด์ หนึ่งสอง เจอกับกรีซที่ห้าเกมหลังสุดชนะถึงสี่มีแพ้อังกฤษนัดที่แล้ว สามศูนย์ เท่านั้นนะครับก่อนหน้านั้นกรีซก็ชนะไอร์แลนด์มา สองศูนย์ แล้วก็มีชนะทางด้านอังกฤษ สองหนึ่ง นะครับซึ่งฟอร์มโดยช่วงหลังต้องบอกว่ากรีซดีกว่านะครับแต่ head to head คู่นี้เจอกันมาเนี่ยฟินแลนด์เจอกรีซช่วงหลัง ห้าครั้งหลังสุดนะครับกรีซชนะถึงสามฟินแลนด์ชนะสอง head to head กรีซเหนือกว่าสองครั้งหลังสุดเจอกันกรีซชนะหมดนะครับชนะ สองหนึ่ง กับชนะ สามศูนย์ นะครับซึ่งถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ย ฟินแลนด์ก็ไม่มีตัวเลือกมากนักนะครับใช้กำลังขุมกำลังชุดเดิมเลยนะครับตัวรุกมีทางด้านคาลแมนนะครับมีทางด้านลอตส์นะครับมีทางเกนกามาล่ามีแอนแมนนะครับแนวรับเนี่ยมีทางด้านอีวานอฟประตูเป็นฮาราเดกี้จากเลเวอร์คูเซนนะครับส่วนทางฝั่งกรีซนะครับก็ ถึงแม้นัดที่แล้วจะฟอร์ม drop หน่อยแต่ยังใช้ชุดเดิมนะครับกองหน้าเป็นพัฟลีดิสนะครับตัวรุกมีทางด้านโซลิสมีทางด้านมาซูลัสนะครับตัวรุกมีบาคาเซตัสมีทางด้านสโปลิสแล้วก็ทางด้านเซไฟลิสเล่นกองกลางนะครับแนวรับมีซีมิคาจากลิเวอร์พูลนะครับมีมาร์โลปานอสของเวสต์แฮมนะครับประตูเป็นเวลาโชดีมอสของฟอเรสต์นะครับเพราะนั้นกลุ่มกำลังเนี่ยไล่เรียงกันมากรีซเนี่ยนักเตะคุณภาพดีกว่าฟินแลนด์เยอะนะครับฟินแลนด์ได้เปรียบแค่เล่นในบ้านนะครับวันนี้กรีซบุกมาเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า มองว่ากรีซปิดประตูแพ้เลยครับเกมรับเหนียวกันเยอะอยู่ที่ว่าเกมรุกจะทำอะไรฟินแลนด์ได้หรือเปล่าและเชื่อว่าน่าจะเบียดได้ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ฟันธงได้ยิงกันน้อยนะครับเพราะว่าคงเน้นกันอย่างระมัดระวังทั้งคู่นะครับฟันธงสกอร์ต่ำและให้เชียร์กรีซฟันธงกรีซเบียดชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนคู่ที่หกครับไปดูที่เกมระหว่างทางด้าน นอร์เวย์ครับเจอกับคาซัคสถานนะครับเตะเวลาเที่ยงคืนตรงบอก background ก่อนนะครับคู่นี้จริงๆก็เป็นศึกคนละทวีปเลยนะเพราะนอร์เวย์แน่นอนเป็นทีมจากโซนยุโรปนะครับส่วนคาซัคเนี่ยจริงๆพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเอเชียนะครับเพราะนั้นมาตรฐานฟุตบอลยังเป็นรองเยอะนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ในลีก บี นะครับมีโอกาสสูงมากที่นอร์เวย์จะได้ขึ้นชั้นลุ้นไปเล่นลีก A นะครับส่วนคาซัคเนี่ยตกชั้นแน่นอนมีโอกาสที่จะตกมาเล่นลีก ซี นะครับสถานการณ์ตามตารางคะแนนเนี่ยนอร์เวย์มีสิบแต้มเท่าออสเตรียดังนั้นวันนี้ต้องชนะนะครับส่วนคาซัคเนี่ยมีแต้มเดียวดูแล้วตกชั้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่ง ถ้าฟอร์มนัดหลังสุดเนี่ยนอร์เวย์ชนะถึงสามเสมอหนึ่งแพ้เกมเดียวนัดที่แล้วเนี่ยชนะสโลเวเนีย สี่หนึ่ง เป็นการชนะในเกมเยือนด้วยถือว่ายอดเยี่ยมก่อนหน้านั้นอาจจะมีแพ้ออสเตรีย หนึ่งห้า ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับส่วนคาซัคเนี่ยแพ้แม่งรวดสี่เกมนะครับแพ้ออสเตรีย ศูนย์สอง มีแพ้สโลเวเนีย ศูนย์หนึ่ง แพ้ออสเตรียเกม หนึ่งศูนย์สี่ แล้วก็มีแพ้สโลเวเนีย ศูนย์สาม นะครับในบ้านนอกบ้านอ่อนหมดนะครับสำหรับคาซัคสถานนะครับ ซึ่ง คู่นี้เนี่ยฟอร์มช่วงหลังก็ต้องบอกว่าออสทางด้านนอร์เวย์จำก็เยอะนะครับซึ่งยิ่งถ้ามาดู head to head ครับเจอกันมาคู่นี้เนี่ยครั้งเดียวแต่เกมนั้นเนี่ยนอร์เวย์ทำอะไรคาซักไม่ได้นะไปเล่นบ้านคาซักแล้วก็สนามไม่ดีจบ ศูนย์ศูนย์ แต่เชื่อวันนี้เนี่ยนอร์เวย์จะไม่เป็นแบบนั้นนะครับโดยถ้ามาดูความพร้อมสภาพทีมครับวันนี้นอร์เวย์อยู่ครบครับเออร์ลิงเบลท์ฮาแลนด์พร้อมกระซวกนะครับดูแล้วน่าจะ ยิงเยอะรวมถึงมีแฮตทริกด้วยตัวรุกมีนูซ่ามีนั่นอเล็กซานเดอร์โซลอตนะครับของแอตเลติโกมาดริดกองกลางมีซอนเดอร์เบอร์เก้นะครับแนวรับมีออสติกาดมีด้านพีเดอร์เซนแล้วก็มีจูเลียนไลเออร์ซันจากดอร์ทมุนด์เพราะนั้นทางด้านนอร์เวย์ถือว่าคุณภาพผู้เล่นชัดเจนกว่ามากนะครับส่วนทางฝั่งคาซักเนี่ยก็โอ้ no name นะครับไม่รู้จะไปไล่เรียงอะไรเลยกองหน้าเนี่ยเป็นอันเตมเบตอฟนะครับแล้วก็กองกลางมีทางด้าน ซากีเบอร์เกนนะครับแนวรับเนี่ยอย่างมูล็อกชิมเนี่ยตัวนี้ติดโทษแบนมาที่แล้วไปโดนแดงนะครับประตูยังเป็นทางด้านพาคาติลอฟนะครับเพราะนั้นก็วันนี้นอร์เวย์อยู่ที่มหากรรมถล่มประตูแน่นอนนะคุณภาพทีมเหนือกว่าได้เล่นในบ้านด้วยนะครับเกมแรกเนี่ยบัญชีแค้นติดมาด้วยการที่จบ ศูนย์ศูนย์ ดังนั้นวันนี้น่าจะยิงกระจายตามเงื่อนไขเนี่ย ผมเห็นมาตกใจนะนอร์เวย์เหนือกว่าถึง สองจุดห้า ต้องยิงถึงสามยิงสองก็ไม่รอดแต่ก็ตามคู่นี้เชื่อว่าของแพงน่าจะเป็นของดีนะแล้วก็นอร์เวย์น่าจะยิงได้ตามเป้านะครับเพราะว่าเชียร์คาซักนี่ก็เหมือนรอโดนให้เชียร์นอร์เวย์ครับฟันธงนอร์เวย์ชนะ สามศูนย์ และสกอร์จะสูงด้วยให้เชียร์นอร์เวย์เจ้าถิ่นน่าจะเป็นทีเด็ดวันนี้ได้นะครับส่วนคู่ที่เจ็ดนะครับไปดูที่เกมนอร์ทมาซิโดเนียกับเมืองท่านหมู่เกาะแฟโรนะครับก็ไม่ได้เป็นทีมยักษ์ใหญ่ทั้งคู่แต่ในความเล็กจ้อยเนี่ย ทางด้านนอร์ทมาซิโดเนียยังดีกว่านะครับแล้วก็หมู่เกาะแฟโรนี่ก็ถึงแม้มาตรฐานฟุตบอลช่วงหลังจะดีขึ้นแต่ก็ยังดูแลต้านนอร์ทมาซิโดเนียยากนะคู่นี้เตะเร็วเตะสามทุ่มนะครับเป็นเกมในลีก ซี ซึ่งก็ ทางด้านนอร์ทมาซิโดเนียเนี่ยขึ้นชั้นสู่ลีก B แน่นอนแล้วนะครับส่วนหมู่เกาะไฟโรก็ต้องลุ้นเพย์ออฟต่อดังนั้นคู่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับซึ่ง ทางด้านตามสถานการณ์เนี่ยนอร์ทมาซิโดเนียเป็นจ่าฝูงของกลุ่มมีสิบสามแต้มส่วนหมู่เกาะไฟโรมีหกแต้มนะครับโดยถ้าดูฟอร์มช่วงหลังห้าเกมนอร์ทมาซิโดเนียกำลังดีเลยนะครับชนะมาสี่เกมรวดเสมอหนึ่ง นัดที่แล้วเนี่ยชนะลัตเวีย หนึ่งศูนย์ มีชนะอาร์เมเนีย สองศูนย์ แล้วก็มีชนะลัตเวียเกมหนึ่ง สามศูนย์ นะครับส่วนหมู่เกาะแฟโรเนี่ยห้าเกมหลังสุดชนะแค่หนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ นัดที่แล้วเนี่ยชนะทางด้านอาร์เมเนียได้ หนึ่งศูนย์ ข้อดีของหมู่เกาะไฟโรคือมักจะไม่แพ้นะครับแล้วก็ได้หนึ่งแต้มแต่ก็ไม่ค่อยชนะนะครับเป็นทีมที่แพ้ยากซึ่งฟอร์มช่วงหลังก็ต้องบอกว่าทางด้านนอร์ทมาซิโดเนียดีกว่านะครับ คู่นี้เนี่ยถ้ามาดู head to head ครับเจอกันมาสองครั้งนอร์ทมาซิโดเนียชนะหนึ่งคือ หนึ่งศูนย์ แล้วก็อีกเกมหนึ่งเสมอ หนึ่งหนึ่ง head to head นอร์ทมาซิโดเนียดีกว่านะครับโดยถ้าดูความพร้อมครับวันนี้นอร์ทมาซิโดเนียก็คงจัดชุดเดิมนะครับเข้ารอบขึ้นชั้นสู่ลีก บีละตัวรุกเนี่ยเป็นทางด้านมีเอฟสกี้นะครับนอกนั้นเนี่ยเป็นด้านทาเคฟสกี้กองกลางมีทางด้านเอนิสบาร์ดี้ครับตัวเก่าที่เล่นในลาลิก้ามาหลายทีมนอกนั้นเนี่ยมีเอลิฟเอลมัสนะครับรวมถึงแนวรับเนี่ยมีทางด้านเอิร์ธลันอารีนอสกี้ครับที่เคยเล่นกับลีดเซนเตอร์เนี่ยเป็นทางด้านซาลาฟิมอฟนะครับประตูเป็นดีมิเตเยฟสกี้มือเก่าเลยนะครับส่วนทางฝั่งหมู่เกาะแฟโรครับโอ้โหก็ไม่รู้จะพูดถึงอะไรนะครับตัวผู้เล่นก็ no name แน่นอนนะครับกองหน้าเนี่ยประกอบไปด้วยคัชการ์ดนะครับตัวรุกมีทางยาตาลิชนะครับนอกนอกนั้นเนี่ยกองกลางมีทางด้านโยเอนเซนนะครับมีเฮนดิกสันก็เป็นเรียกได้ว่าผู้เล่น พวกเลือดผสมนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเล่นที่บ้านนอร์ทมาซิโดเนียด้วยครับฟันธงไม่ยากครับนอร์ทมาซิโดเนียเหนือกว่าหนึ่งช่วงตัวดูแล้วยืนพื้นชนะครับอยู่ที่ว่าจะขาดไม่ขาดคู่นี้ให้เชียร์นอร์ทมาซิโดเนียครับฟันธงนอร์ทมาซิโดเนียชนะ สองศูนย์ และสกอร์ต่ำเพราะเชื่อว่าหมู่เกาะแฟโรยิงไม่ได้นะครับส่วนคู่ที่แปดครับดูเกมระหว่างลัตเวียกับอาร์เมเนียครับคู่นี้โอ้โหหมูกัดกันแน่นอนนะครับเตะเวลาสามทุ่มถึงแม้เตะเร็วก็ไม่รู้จะมีใครดูหรือเปล่านะครับยังอยู่ในลีกซีนะครับ ก็เป็นเพื่อนร่วมกลุ่มกับคู่ที่แล้วนี่แหละอยู่ร่วมกลุ่มกับนอร์ทมาซิโดเนียแล้วก็หมู่เกาะแฟโรนะครับปัจจุบันตามตารางคะแนนเนี่ย ทางด้านลัตเวียคือบ๊วยเลยนะครับมีโอกาสสูงที่จะต้องเรียกได้ว่าตกชั้นไปเล่นลีกซีนะครับอ่ะขออภัยลีกดีส่วนทางด้านอาร์เมเนียทีมเดียวอยู่อันดับสามซึ่งก็มีสี่แต้มเท่ากันทั้งคู่ต้องแย่งกันเพื่อจะอยู่รอดในลีกซีนะครับซึ่งถ้าตามตารางคะแนนเนี่ยอาร์เมเนียเนี่ยอันดับดีกว่าอยู่ที่สามเพราะว่ามีสี่แต้มแล้วก็ลบสองประตูส่วนลัตเวียเนี่ยมีสี่แต้มเหมือนกันแต่ลบหกนะครับดังนั้นวันนี้คู่นี้อาจจะใส่กันไฟแลบซึ่งก็ดูฟอร์มช่วงหลังเนี่ยห้าเกมหลังสุด ลัตเวียนี่ชนะเกมเดียวนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้สามนัดที่แล้วเนี่ยก็แพ้นอร์ทมาซิโดเนียมา ศูนย์หนึ่ง ส่วนอาร์เมเนียเนี่ยชนะหนึ่งเหมือนกันเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามเหมือนกันนะครับนัดที่แล้วก็แพ้หมู่เกาะเฟโรอ่ะขออภัย อ่ะใช่นัดที่แล้วอาร์เมเนียก็แพ้หมู่เกาะเฟโร ศูนย์หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นอาร์เมเนียนี่ยังห่วยนะครับเจอหมู่เกาะเฟโรแม่งยังแพ้นะครับก็ดูแล้วคู่นี้เจอกันนี่ก็บอลสามหน้าออกได้หมดเพราะว่าฟอร์มแย่ด้วยกันทั้งคู่แต่ head to head ครับเจอกันมาหลังสุดเนี่ยเรียกได้ว่าห้าครั้งนะครับอาร์เมเนียชนะสองลัตเวียชนะสองแล้วก็เสมอกันหนึ่ง head to head ก็สูสีกันอีกนะครับอย่างเจอกันไม่นานมานี้เนี่ยก็บ้านใครบ้านมันนะใครเล่นในบ้านชนะนะครับอาร์เมเนียเล่นในบ้านชนะ สี่หนึ่ง ลัตเวียเล่นในบ้านก็ชนะ สองศูนย์ ดังนั้นวันนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะ ผิดพลาดน้อยกว่านะครับซึ่งตามเงื่อนไขเนี่ยคุณภาพทีมก็อาร์เมเนียดีกว่าแต่วันนี้ต้องมาเยือนนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับโดยถ้าว่ากันเรื่องฟอร์มหลังคือถือว่าสูสีเลย head to head ก็สูสีกันว่ากันที่ความพร้อมนะครับเกมนี้เนี่ยทางด้านเจ้าบ้านลัตเวียคงเป็นชุดเดิมครับผู้เล่นก็ no name อยู่แล้วนะครับกองหน้าเนี่ยประกอบไปด้วยอูดิดิคิสนะครับมีทางด้านอีวานิเยกนะครับมีทางด้านวับเน่มีทางด้านซาเวซาเวเดเยฟนะครับส่วนทางฝั่งอาร์เมเนียครับกองหน้าเนี่ยเป็นโซโบยานนะครับมีทางด้านซาคาราคายานตัวนี้เล่นในเมเจอร์ลีกนะครับมีทางด้านสปอร์ติยานนะครับแล้วก็มีตัวผิวสีอย่างอีวูนะครับเพราะนั้นผมดูแล้วอาร์เมเนียเนี่ยยังมีนักเตะที่เล่นในเกรดสูงกว่านะครับถึงแม้วันนี้จะมาเยือนแต่ดูแล้วน่าจะปิดประตูแพ้นะครับเงื่อนไขเนี่ยเขาให้อาร์เมเนียบุกมาเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ถือว่าแปลกนะปกติลัตเวียก็ถือว่าเล่นในบ้านพอใช้ได้แต่ว่าวันนี้โดนอาร์เมเนียบุกมาเป็นต่อเชื่อว่าอาร์เมเนียน่าจะไม่แพ้ครับอยู่ที่ว่าจะเบียดได้ชนะ หนึ่งศูนย์ หรือจะจบ ศูนย์ศูนย์ คู่นี้ใครชอบสกอร์ต่ำนะเชียร์ได้นะครับเพราะน่าจะยิงกันลำบากแล้วก็ให้เชียร์ไปที่อาร์เมเนียพนงอาร์เมเนียบุกชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ที่เก้าครับปิดท้ายมาดูที่ฟุตบอลอุ่นเครื่องบ้านเราเนี่ยแหละนะครับเตะที่มธรรมศาสตร์รังสิตนะครับทีมชาติไทยจะเจอกับสปป.ลาวนะครับเตะเวลาทุ่มครึ่งนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับทางด้านเกมล่าสุดเนี่ยของทีมชาติไทยเราทำได้แค่เสมอกับทีมอย่างเลบานอนมา ศูนย์ศูนย์ เกมนั้นเนี่ยอิชิอิผิดหวังแน่นอนเพราะว่าคะแนนใน FIFA World Ranking โดนตัดนะครับเพราะว่าไม่ชนะส่วนทางด้าน สปป.ลาวมาเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ไม่มีเกมอุ่นเครื่องมาเจอกับไทยดูแล้วเราก็เหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งอุ่นเครื่องแบบนี้ไม่ต้องว่าถึงเรื่องตามตารางคะแนนนะครับแต่ถ้าดูฟอร์มห้าเกมหลังสุดเนี่ยเราชนะมาก่อนหน้านี้สี่เกมเพิ่งมีเสมอเลบานอนก่อนหน้านี้ชนะซีเรีย สองหนึ่ง มีชนะฟิลิปปินส์ สามหนึ่ง แล้วก็มีชนะเวียดนาม สองหนึ่ง เรากำลังเข้าฟอร์มนะครับส่วนสปป.ลาวเนี่ยแพ้ถึงสามจากห้านัดหลังนัดที่แล้วนี่ก็แพ้มาเลเซีย หนึ่งสาม ก่อนหน้านั้นก็แพ้เนปาล ศูนย์หนึ่ง เพราะนั้นลาวชั่วโมงนี้นี่ก็ไม่น่ากลัวนะครับฟอร์มโดยภาพรวมเราดีกว่าเยอะซึ่ง Head to Head เจอกันมาช่วงหลังห้าเกมนะครับ อ่าสามครั้งหลังสุดที่เจอเนี่ยเราชนะ หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เสมอกันหนึ่งแล้วก็เราแพ้ลาวไปเกมหนึ่งในเกมอุ่นเครื่องตอนนั้นถือว่าเหลือเชื่อนะที่เราแพ้ลาวไปศูนย์ต่อหกนะครับในปีสองพันแปดแต่ล่าสุดสองพันสิบสองเราก็ชนะลาวได้ สองหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ความพร้อมเกมนี้ครับเชื่อว่าทีมไทยคงต้องจัดเต็มลงนะครับนัดที่แล้วให้โอกาสพวกตัวที่ไม่ได้เคยเล่นทีมชาติอย่างพันธมิตรประพันธ์รวมถึงพวกทางด้าน สลึงคารพรหมสุภะลงนะครับก็เลยทำให้ยิงไม่ได้แต่เกมนี้เชื่อว่าน่าจะกลับมาจัดเต็มสำหรับอิชิอิครับวันนี้เนี่ยน่าจะมีนิโคลัสมิเคลสันเล่นแบ็คขวานะครับแล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายน่าจะออกสตาร์ทกองหน้านะครับด้านข้างนี่เป็นทางพวกทางเอกนิษฐ์ปัญญาสุพนัทเหมือนตานะครับ playmaker คงเป็นวรชิตเหมือนเดิมดูแล้วคุณภาพเราอะเหนือกว่าทางด้านสปป.ลาวเยอะนะครับอยู่ที่ว่าจะยิงได้ไม่ได้ในพื้นที่สุดท้ายเชื่อว่าบทไปบทมาน่าจะยิงได้ครับสองประตูสามประตูน่าจะมีนะครับด้วยคุณภาพนักเตะที่เหนือกว่าแล้วก็เราเล่นในบ้านด้วยนะครับดังนั้นตามเงื่อนไขในเหนือกว่า สองจุดห้า ถือว่าค่อนข้างแพงนะแต่เชื่อว่าเชียร์ลาวไปก็มีแต่รอโดนนะครับให้เชียร์ทีมไทยนี่แหละน่าจะอย่างน้อยบทได้ สองถึงสาม ประตูและน่าจะเรียกฟอร์มจากนัดที่แล้วที่ยิงไม่ได้กลับคืนมาได้นะครับคู่นี้เชียร์ทีมไทยครับฟันธงไทยชนะพอดีพอดีนะ สามศูนย์ และสกอร์สูงนะครับอันนี้คือเก้าคู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบถ้าต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมมากจากนี้หรือว่าต้องการตัว vip ก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างเข้ากลุ่มไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนวันนี้ครับก็จัดไปเก้าคู่ย้ำอีกรอบนะครับ คู่อิตาลีฝรั่งเศสเนี่ยเป็น vip นะเพราะเป็นบิ๊กแมตช์ก็สามารถรับทีเด็ดได้ในกลุ่มนะครับส่วนอิสราเอลเจอเบลเยียมให้เชียร์อิสราเอลครับเชื่อแพ้เต็มที่ก็ลูกเดียวฟันธงเบลเยียมชนะ สองหนึ่ง และสกอร์สูงคู่สามครับอังกฤษส่งท้ายลีคาซี่ครับฟันธงอังกฤษชนะไอร์แลนด์ สามศูนย์ และสกอร์สูงคู่สี่ครับออสเตรียน่าจะชนะสโลเวเนียไม่ยาก สามหนึ่ง และสกอร์สูงคู่ห้าครับฟินแลนด์เจอกรีซฟันธงกรีซบุกเบียดชนะ หนึ่งศูนย์ และสกอร์ต่ำคู่ที่หกครับนอร์เวย์เจอคาซัคให้เชียร์นอร์เวย์เลยครับฟันธงนอร์เวย์ชนะ สามศูนย์ และสกอร์สูงคู่ที่เจ็ดครับนอร์ทมาซิโดเนียเจอหมู่เกาะแฟโรครับฟันธงนอร์ทมาซิโดเนียชนะ สองศูนย์ และสกอร์ต่ำคู่ที่แปดครับลัตเวียเจออาร์เมเนียคู่นี้ฟันธงอาร์เมเนียชนะ หนึ่งศูนย์ และสกอร์ต่ำนะครับคู่ที่เก้าครับทีมชาติไทยเจอสปป.ลาวฟันธงไทยชนะ สามศูนย์ และสกอร์สูงนะครับอันนี้คือแนวทาง เก้าคู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบชอบช่องเราช่วยกด Subscribe กดติดตามแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะสายลุ้นสายเชียร์สายลุยมาเจอกันนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจผมและทีมงานได้นะครับข้างล่างวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ